รู้ไหมครับว่าในโปรแกรม PowerPoint มีกราฟิกให้เราใช้งานฟรีๆเยอะเลยนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ ไอคอน ไอ้เจ้าไอคอนตัวนี้ครับ มันมีให้ใช้บริการฟรีๆเยอะแยะมากมาย แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นขาวดำ แล้วเราก็เบื่อกับการที่จะใช้ภาพขาวดำใช่ไหมครับ วันนี้พามาชวน วันนี้ชุนชวนคลิกก็เลยพามาเล่นกับกราฟิกที่เรียกว่าไอคอน เราจะมาทำให้ไอคอนที่มีลักษณะของภาพขาวดำกลายเป็นสีสันที่น่าใช้ ตัดกลับเข้ามาในโปรแกรม PowerPoint นะครับ ที่กำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือพื้นที่ว่างที่เรากำลังจะสร้างวัตถุต่างๆ อย่างในวันนี้ที่เรากำลังจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องของไอคอนนะครับ ไอ้เจ้าไอคอนตัวนี้เราก็ไปเริ่มที่นี่เลยครับ ไปที่เมนู Insert แล้วก็ไปเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าไอคอน ไอ้เจ้าไอคอนตัวนี้นะครับ มีรูปร่างภาพต่างๆมากมายเลยครับ เราสามารถเลือกไปใช้ได้อย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีการจัดกลุ่มให้เราด้วยนะ ด้านบนจะมีแถบ เห็นไหมฮะ Face ก็จะเป็นรูปหน้า Emojical ในรูปแบบต่างๆนะครับ ในส่วน Accessibility ก็จะมีในเรื่องของคนที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆ มี Music มี Home มี Commercial มี Process มี Body Part มี Apparel มี Business มี Travel แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่เขาแบ่งกลุ่มเอาไว้ แต่ถ้าเรามี keyword อยู่ในใจ เราสามารถที่จะมาคีย์เข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่า plane ที่แปลว่าเครื่องบิน เราก็จะได้ภาพเครื่องบินมา เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียกใช้ไอคอนในแบบง่ายๆ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ภาพไอคอนโดยส่วนใหญ่จะเป็นภาพขาวดำ แล้วมันจะมีความน่าสนใจในงานของเราได้ยังไง อ่ะ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องมาเลือกไอคอนที่เหมาะสมก่อนนะครับ ในการที่เราจะทำให้ไอคอนมีสีสัน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเลยนะครับ ก็คือภาพของไอคอน ภาพของไอคอนจะต้องเป็นภาพที่มีช่องว่าง ไม่เป็นภาพติดกันเสียทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับ อ่ะ ผม insert เข้ามา คราวนี้ผมก็จะขยายภาพไอคอนตัวนี้นะครับ ซึ่งการขยายสามารถทำได้สองวิธีใหญ่ๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ได้ภาพตามที่เราต้องการ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าวิธีการย่อขยายภาพทำได้ยังไง ลองไปดูที่คลิปข้างบนนี้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้แล้วนะ อ่ะ ผมลองขยายภาพตัวนี้ขึ้นมาให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ไอคอนตัวนี้จากเดิมที่เป็นสีขาวดำ ผมจะทำให้เป็นสีสันที่น่าสนใจ ผมก็ใช้วิธีการเลือกไอคอนตัวนี้ คลิกขวาหนึ่งครั้งครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปเลือก Convert to shape ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง คราวนี้ภาพไอคอนของผม มันจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ชิ้น แต่ละชิ้นเราสามารถที่จะ control มันได้อย่างเป็นอิสระต่อกัน คราวนี้มาใส่สีสันให้มันครับ ให้เราเลือกไปที่ Object ชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาครับ แล้วเลือกเมนู Format Shape ตัวนี้นะครับ พอเราคลิกเสร็จเรียบร้อย มันจะสร้าง pane ในด้านขวามือของหน้าจอให้เรานะครับ ในส่วนนี้มันจะชื่อว่า Format Shape นะครับ คราวนี้ในส่วนของ Shape Option ในรูปของถังสีตัวนี้นะครับ ที่จะเป็นเรื่องของ Fill กับ Line เราก็ไปที่ Fill ครับ หลังจากนั้นเราก็เติมสีครับ อยากได้สีอะไรเราก็เติมเข้าไปเลย อ่า เราก็ไปคลิกวัตถุชิ้นต่อไป เติมสี ไปเลือกวัตถุชิ้นต่อไป เติมสี ไปเลือกวัตถุชิ้นต่อไป แล้วเราก็เติมสี สังเกตไหมครับ เท่านี้ภาพไอคอนของเราจากเดิมที่เป็นขาวดำ มันก็เป็นภาพสีขึ้นมาทันที แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเอาไปใช้งานใช่ไหมครับ เราก็ใช้วิธีการลากครอบวัตถุทั้งสี่ชิ้น คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วกรุ๊ปมันเข้าไปครับ เท่านี้เราก็จะได้ไอคอนที่มีสีสันเรียบร้อยแล้ว สำหรับเทคนิคที่ผมนำมาแนะนำให้กับทุกๆคนได้เรียนรู้กันในคราวนี้นะครับ นั่นก็คือการทำให้ไอคอนมีสีสันที่มากกว่าภาพขาวดำ เทคนิคตรงนี้สามารถเอาไปประยุกต์กับไอคอนต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันจะทำให้งานนำเสนอของเราเนี่ยมีทางเลือก มีความแตกต่าง มีความแปลกใหม่มากกว่าที่เราเคยทำกันมา สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ไปยังสื่อโซเชียลต่างๆของทุกๆคนนะครับ เพื่อเปิดโอกาสให้หลายๆคนได้มีโอกาสเห็นคลิปนี้แล้วก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามนะครับ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย